Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation.
โอเคนักรบครับหลังจากชั่งน้ำหนักครับเป็นไงบ้างครับน้องชายครับ
ครับผมหลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จก็วันนี้ก็ ฟื้นแล้วครับก็ได้กินน้ำกินข้าวก็กลับมาสภาพเดิมแล้วครับ
พูดถึงเรื่องการทำน้ำหนักเขาเป็นไฟต์แรกของเราที่มาต่อยในส่วนตัวรายการวันใหญ่ความยากง่ายการทำน้ำหนักเป็นไงเห็นชั่งมีหลายรอบเลยเมื่อวานนี้
ใช่ โอ้ชั่งน้ำหนัก3 รอบครับกว่าจะผ่านครับทำยากมากครับน้ำหนักมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าค่าน้ำนี่ครับมันทำยากครับผม
พอน้ำหนักผ่านเรียบร้อยแล้วสภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็สมบูรณ์เต็มที่ 100% ครับผมก็พร้อมสู้พรุ่งนี้แน่นอนครับ
ก็วันนี้ประชันหน้ากับน้องเข้าไปแล้วในช่วงการ face off พอเจอรูปร่างประชันหน้าไปแล้วความมั่นใจเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ก็ตัวเท่าๆกันครับก็ไปวัดกันบนเวทีครับ
แล้วคิดว่าในส่วนตัวรูปเกมครับมันจะเหมือนกับภาคแรกที่เราเจอกันมาไหม
ก็ต้องรอดูบนเกมบนเวทีอีกครั้งครับว่าจะเป็นยังไงครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
แต่ครั้นี้รู้สึกว่าน้ำหนักสุดท้ายของทางเด็ดดวงเล็กเนี่ยอาจจะเกินจากพิกัดชกไปราวๆ4 ปอนด์
ครับ
กังวลไหม
ก็ไม่กังวลครับก็น้องเขากินน้ำเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
ก็เป็นน้ำหนักที่เขากินน้ำไปแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราเนี่ย ผ่านตาชั่งเป็นคนสุดท้ายเลยเหลือ5 นาที
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นไงตอนที่ขึ้นตาชั่งเนี่ยตอนลุ้นว่ากูจะผ่านไม่ผ่านเป็นไงครับ
ก็ ครับภาวนาครับขอให้ผ่านครับก็มันทำยากครับค่าน้ำผมต้องวิ่ง3 รอบครับกว่าจะผ่านเกือบตายเหมือนกันครับ
โอ้มันทำยากเพราะอะไรครับ
เกือบ ยากครับค่าน้ำ มันไม่รู้เหมือนกันครับมัน
อากาศนะ
ใช่มันเกี่ยวกับอากาศด้วยครับก็มันทำยากครับไฟนี้ก็ยอมรับว่าทำหนักยากครับ
แต่อันนี้ยืนยันกับเราได้ไหมครับว่า135 ปอนด์นี่ไฟต์ต่อไปไม่น่าจะมีปัญหา
ก็ไม่มีปัญหาครับว่าไฟแรกด้วยครับก็ยังไม่รู้ อะไรว่าเข้ามาต่อยวันใหญ่ก็เป็นบทเรียนครับก็ไฟหน้าก็จะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
สุดท้ายนี้ครับมีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆกับเด็ดดวงเล็กคู่ต่อสู้เราหน่อยไหม
ก็ฝาก ถึงแฟนๆของนักรบแฟร์เท็กซ์ครับก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยครับก็ เต็มที่แล้วครับก็ฝากถึงน้องเด่นดวงเล็กครับก็มาสู้กันให้เต็มที่ครับบนเวทีครับเกมกีฬาครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับขอให้โชคดีครับ
ครับผม ครับ